สวัสดีค่ะพบกับ Jeab Makeup อีกแล้วนะคะ ในการจะ create look จะทำลุคอะไรมาให้ดูโอ๊ยไม่เอา สวัสดีค่ะพบกับ Jeab Makeup นะคะวันนี้ Jeab Makeup จะมาทำอะไรก็จะมาแต่งหน้าใน ลุคฉบับแต่งหน้ามือใหม่นะคะ ขั้นแรกของวันนี้ก็คือการจะลงรองพื้นยังไงให้มันเนียนกริบนะคะ เราจะทำยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะไปเลย ก่อนอื่นมีคนสงสัยระหว่างครีมกันแดดกับ primer นะคะ เราจะลงตัวไหนก่อนนะ คือจะลงตัวไหนก่อนก็ได้สำหรับพี่ก็พี่จะลงกันแดดก่อนแล้วก็ตามด้วย primer ตามนะคะ เพราะว่า ครีมกันแดดมันจะพี่จะชอบใช้เนื้อของเนื้อ เป็นเนื้อ liquid มันก็ จะลงก่อนเป็นหนึบๆก่อนนะ มันแล้วแต่ใครนะบางคนก็ลง primer ก่อนก็ได้ ไม่ผิดไม่ผิด ลงไปเลยตามส่วนที่เราจะต้องไปเจอกับแสงแดดเยอะๆนะ เสร็จแล้วลง primer ต่อกันค่ะ primer วันนี้พี่เจี๊ยบใช้ของ Laura นะคะ Laura ก็ primer เนี่ยถ้าเกิดใครที่ผิวหน้าดีอยู่แล้วอยากใช้ primer ก็ใช้ได้นะคะแต่สำหรับพี่เจี๊ยบนี่ใช้ primer เพื่อ เป็นการพรางรูขุมขนที่มันกว้างเยอะๆเนี่ยเป็น เขาเอิ้นอิหยังอ่ะ <laughs> ไปเคลือบผิวบริเวณผิวมันให้มันเหมือนถนนมันขรุขระเราหาอะไรที่มัน ไปเคลือบมันนะให้มันเนียนเรียบมากขึ้นกว่าเดิมไปปกปิดนะคะ แต่คุณสมบัติของ primer บางตัวก็ทำให้เครื่องสำอางมันติดทนนานมากยิ่งขึ้น ไม่น่ามันไม่น่าเยิ้มไม่น่าวอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทาไปเลยค่ะค่อยๆทา เป็นการนวดใบหน้าไปในตัวด้วย มาค่ะมาลงรองพื้นกันวิธีการเลือกรองพื้นนะคะสำหรับน้องๆที่เพิ่งแต่งหน้าใหม่ๆก็ ไปลอง test ที่เคาน์เตอร์เอานะอย่าไปสั่งซื้อออนไลน์นะเพราะว่าสั่งซื้อออนไลน์เราจะไม่รู้ว่าสีที่เราจะต้องใช้เนี่ยจะใช้สีไหนนะคะวิธีการทดสอบว่า รองพื้นมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะใช้ นิ้วมืออย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยได้มาตรงเนี้ย ดูว่ามันเข้ากับสีผิวเราไหมถ้าเกิดเข้ากับสีผิวเราไม่เข้มกว่าไม่วอกกว่าสีผิวเราก็โอเคแล้วก็ได้แล้วนะก็ไม่ต้องไป เปลี่ยนมันนะคะก็ลอง test กับตัวนี้เอานะจ๊ะนี่นะลอง test กับข้างแก้มนะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะแต่วันนี้พี่เจี๊ยบเลือกใช้รองพื้นของ Maybelline Fit Me นะ เป็นรองพื้นที่ เหมาะสำหรับคนผิวมันอย่างเช่นพี่นั่นเองนะ ก็ เทลงมา จากหน่อยนึง เอาพอส่ำหน้าเฮานี่แหละอย่าเอาหลาย ประมาณส่ำนี้นะคะการลงรองพื้นบางคนจะใช้มือหรือใช้ ฟองน้ำรูปไข่ หรือว่าจะใช้แปรงลักษณะหัวพุ่มเวลาการใช้แปรงลงรองพื้นเนี่ย เอาลักษณะเป็นหัวพุ่มๆอย่างนี้จะดีกว่านะคะหัวที่มัน แปรงมันขนจะอัดแน่นมากกว่าเนี่ยมันจะช่วยให้การลงรองพื้นเนี่ยได้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะลง รองพื้นระหว่าง จะเลือกข้างนะระหว่างข้างนี้จะเอาไว้ลงแบบฟองน้ำเดี๋ยวข้างนี้จะลงแบบเป็นแปรง ทดสอบดูนะว่าตรงไหนมันจะเนียนกริบมากกว่ากันแต้มไปเลยแต่ละจุดนะคะ1 2 2 4 5 5 จุดถ้าไม่พอค่อยเพิ่มค่อยเติม อย่าโบกไปทีเดียว นี่เจ๊เดี๋ยวข้างนี้พี่จะลงด้วยฟองน้ำรูปไข่นะคะอันนี้ซื้อมาจากของ 7-Eleven 29 บาทคูณราคาบัว ลงไปเลยวิธีการลงฟองน้ำก็อย่างนี้ เอาส่วนที่มันเป็นคล้ายๆไข่ของมันอะลงมา แป๊บแป๊บแป๊บ นี่นะ เกลี่ยออกข้างนอกอย่าเกลี่ยเข้าข้างใน ค่อยๆเกลี่ยนะจ๊ะค่อยๆเกลี่ยสำหรับคนที่มีริ้วรอยเยอะมากเหมือนคล้ายๆพี่เจี๊ยบเนี่ยก็ เดี๋ยวเราค่อยหาคอนซีลเลอร์มาปกปิดต่อ ค่อยๆเกลี่ยได้ เกลี่ยไปได้ มันจะแข็งมากอ่ะมันก็สมราคามันเนาะ29 บาทนึงไหม ถ้าใครมีตังก็ซื้อพวก Beauty Blender หรือพวกที่ มันเป็นฟองน้ำที่มันนุ่มๆอ่ะ มันจะโอเคมันจะเกลี่ยได้ง่ายมากกว่า อ่ะเดี๋ยวข้างนี้พี่ลงไปก่อนเดี๋ยวข้างนี้พี่จะมาลงด้วยแปรงนะคะ แปรงก็ใช้ลักษณะเป็นอย่างนี้ ของพวกนี้ เกลี่ยออกด้านนอกเหมือนเช่นกันเหมือนคล้ายๆกับใช้ Beauty Blender ในการโอ้ย Beauty Blender อีหยังอะฟองน้ำรูปไข่ เกลี่ยออกนะเกลี่ยออก เกลี่ยออก นี่เห็นไหมเกลี่ยออก มันก็จะได้ความนวล นวลประมาณหนึ่ง คลิปนี้เรื่องการลงรองพื้นพี่จะเว้านานนิดนึงนะ ค่อยๆเกลี่ย แปรงของ Real Techniques บางทีมันก็จะบาดหน้าเรา นิดนึงนิดเดียวนั่นแหละแต่ถามว่าคุณภาพดีไหมก็ดีถูกและดีนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดใครมีงบน้อยเบี้ยน้อยอะไรเงี้ยก็พี่ขอแนะนำแปรงของ ODBO ก็ดีดิ ODBO ที่มันเป็นแปรงลักษณะสีม่วงๆอ่ะ ที่พี่เคยแนะนำไปนะคะ เห็นบ่ ข้างนี้ลงด้วยแปรงข้างนี้ลงด้วยฟองน้ำรูปไข่ของ 7-Eleven นะคะ ซึ่ง ตรงที่ฟองน้ำรูปไข่เนี่ยมันความนวลความ แน่นของหน้ามันยังไม่ครบเท่าตัวนี้นะเพราะว่าการใช้ฟองน้ำเนี่ยตัวฟองน้ำมันจะดูดเนื้อครีมรองพื้นของเราไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะถ้าอย่างนั้นเวลาเราต้องการการปกปิดให้มันมากยิ่งขึ้นเราก็แต้มได้ แต้มเราก็ค่อยๆเกลี่ยมันไปอีกทีนึง นี่เนาะ ค่อยๆเกลี่ยลงไป เกลี่ยออกรอบนอก นะเจ๊ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว พี่ชื่นชอบกับการบางเวลาด้วยบางเวลาก็ชื่นชอบกับการใช้แปรงถ้าวันไหนที่ต้องการความรวดเร็วที่จะต้องไปทำงานก็ใช้แปรงในการเกลี่ยรองพื้นแต่วันไหนที่แบบโอ๊ยนาน บ่ฟ้าวบ่ฟังอะนะ ก็ใช้ ฟองน้ำรูปไข่ในการเกลี่ยเพราะว่ามันจะได้ความแน่นความหนาความปัง มากยิ่งกว่า นี่เห็นไหมความนวลตุ้ยๆ เห็นไหมเสร็จแล้ว ระหว่างข้างนี้ลงด้วยแปรงข้างนี้ลงด้วยฟองน้ำรูปไข่นะคะก็เปรียบเทียบกันเอาเนาะนี่เนาะ ไม่ผิดนะใครใคร่ใช้แปรงก็ใช้ได้ใครใคร่ใช้ฟองน้ำรูปไข่ก็ใช้แต่วิธีการทำก็คือแปรงเนี่ยเราต้องเกลี่ยออกด้านนอกนะจ๊ะ ตัวนี้จะต้องแบบเกลี่ยออกด้านนอกเหมือนกันนะคะอย่าลากฟุดไปฟุดมานะไม่โอเค โอเคไปต่อกันเลยจ้า วันนี้ไฮไลท์ใต้ตาใช้ของ Collection นะคะ คอนซีลเลอร์ก็คือเหมือนคอนซีลเลอร์นั่นเองคอนซีลเลอร์จะมีหลากหลายรูปแบบนะจะมีทั้งลักษณะเป็นเนื้อแบบ จิ้มจุ่มแบบนี้หรือเป็นลักษณะแบบเนื้อครีมที่เรา เป็นตลับมานะคะเป็นตลับในตัวแล้วก็หรือจะเป็นในลักษณะของ stick ที่มันเอาไว้แต้มๆเอาแต่ถ้าเกิดมือใหม่ที่หัดแต่งจริงๆก็ใช้แบบอย่างนี้ไปดีกว่ามันจะดูโอเคมากยิ่งกว่าเนาะฮะ อันนี้พี่ก็จะใช้ใต้ตาในการ ทา อะไรอย่างนี้นะ ปกปิดรอย ดำใต้ตาของเรานิดนึง แล้วก็เราจะเน้นส่วนไหนที่ให้มันสว่างเราก็ เอาไปจ้า เพิ่มเติมเพิ่มเติม อาจจะมองว่าในกล้องอะหน้ามันจะลอยลอยมากเด้อแต่ที่จริงมันก็โอเคอะ ถ้าดูตาม จริงๆแล้วมันจะโอเคมากทีนี้ตัวนี้ค่ะ ตัว shading ก็จะมีแบบทั้งเนื้อครีมแล้วก็ครีมแบบเป็นแท่งอย่างนี้แล้วก็นี่ครีมแบบจิ้มจุ่มนะคะ เราก็จะลงไปตรงที่เราอยากจะให้มันยุบลงสมมุติเรามีกรามเยอะเราจะให้ตรงนี้มันยุบลงแล้วก็ ปาดไป นี่นะปาดมา ปาดมาดั้ง อยากให้ไม่ดั้ง คลิปนี้พี่เจี๊ยบรู้สึกว่า <laughs> ในการทำนั้น อันว่าว่านะ หัวล้านของเรานะคะ ก็เอามันลงมา นี่นะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละก็เดี๋ยวเรามาเกลี่ยกัน ใช้ฟองน้ำหรือจะใช้แปรงก็ได้ในการเกลี่ยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวพี่เจี๊ยบใช้แปรงในการเกลี่ยเอานะคะ เกลี่ยตรงที่เป็น conceal ก่อนนะ ที่เป็นตัวสีขาวๆก่อนอย่าเพิ่งเกลี่ยตรงที่มันเป็น อีหยังล่ะ ตรงเนื้อครีม shading เปลี่ยนใจละใช้ฟองน้ำดีกว่า <laughs> ครีม shading นะคะเราก็เกลี่ยมันลง เกลี่ยลงมา เห็นไหมเกลี่ยมันลง ทำปากกรุงนี่ก็ เกลี่ยมันลงมาเจีย เห็นไหมเราจะได้การ กรอบหน้าที่มันโอเคมากยิ่งขึ้น ตรงหน้าผากอะไรเงี้ยเห็นไหมข้างนี้ที่เกลี่ยไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่าหน้ามันดูแบบยัง มีเรียวมีมิติกว่าข้างนี้นะ ข้างนี้จะเกลี่ยต่อ โอเคเดี๋ยวพี่จะขอไปเกลี่ยให้มันเสร็จเรียบร้อย โอเคเสร็จแล้วค่ะพี่จะก็เกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต่อไปเรามาลงแป้งกันดีกว่าแป้งวันนี้เพื่อความ เนียนกริบของผิวหน้าก็ใช้ของอีกริบนะคะ เพิ่งได้มา ก็วิธีการใช้แป้งเนี่ยใครจะใช้ฟ้าแบบนี้ที่เขาให้มาก็ได้ไม่ผิดแต่พี่เจี๊ยบรู้สึกว่าพี่เจี๊ยบเคยเกลี่ยแล้วมันรู้สึกว่ามันยังเป็นคราบนะคะ พี่เจี๊ยบถนัดกับการใช้แปรงมากยิ่งกว่านะคะแปรงแล้วก็ใช้ลักษณะแบบเป็นพุ่มอย่างนี้ในการเกลี่ย ในการแทบแป้งมันลงไปนะจ๊ะ คิ้วค่ะใช้ของเดิมๆนะคะซ้ำๆเหมยลินดานะจ๊ะ ก่อนเขียนก็ปัดฝุ่น แป้งที่มันติดอยู่กับคิ้วออกก่อนนะจ๊ะ คิ้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสอนวิธีการเขียนคิ้วที่แบบ มือใหม่หัดเขียนเขียนยังไงนะคะอันนี้ มาแล้วค่ะวันนี้พี่เจี๊ยบไปแต่งตาอีกข้างหนึ่งมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็แต่งตาออก แนวโทนสีฟ้าๆแดงๆกล่ำๆเห็นไหม อ๋อนะคะใช้อะไรบ้างไม่เยอะเลยไปแต่งกันเลยจ้ะ พี่เจี๊ยบก็จะใช้ลิปของแบรนด์นันตรานะคะเป็นการลงเป็นเบสสำหรับตาไปก่อนนะ ก็สีมันจะออกแดงๆกำๆอ่ะสีโลตัสนะคะก็แตะมาตรง นี้ก่อน มันเป็นลิปเนื้อแมตต์อะนะ แล้วก็เอานิดเดียวพอนะคะ ทาเลยไปตรงเปลือกตาเนาะ ตัวนี้ในการ ที่จะไปใส่ประมาณจาก2สีนี่แหละสีนี้กับสีนี้นะคะในการเล่นสีของมันนะ palette ของ NYX ตัว กันดีกว่า ระวัง liner แห้ง ค่ะติดขนตาปลอมมาเสร็จสรรพเรียบร้อยสองข้างแล้วนะคะ เรามาปัดแก้มกันเลย ปัดแก้มวันนี้ก็ใช้เดิมๆนะคะของ Avon นะ สีออกพีชนะคะ ตัวนี้นะ ปัดไปเลย ปัดไป หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่เลือกรองพื้นยังไงยังเลือกรองพื้นยังไม่ถูกนะ แล้วก็ลงรองพื้นระหว่างการใช้โปรงใช้แปรงหรือว่าการใช้ฟองน้ำในการ ใช้นะจ๊ะ ใช้ของ Wet n Wild นะคะ สีออกพีช 903 นะจ๊ะในการทาลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ไปทำผมง่ายๆ แล้วก็ใส่ prop เพิบมานะคะสำหรับลุคนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ แต่งตาก็ง่ายๆนะคะ ไม่เยอะสีไม่เยอะใช้สีแค่ประมาณ3สีนะคะ ก็คลิปหน้าจะมาเม้าท์มอยเกี่ยวกับเรื่องอะไร ให้ติดตามรับชมดูนะคะใน episode 2นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Please dry my eyes. I'm feeling down. Without you, I'm falling down. 추억이 이리 많을까? 넌 대체 뭐 할까? 아직 난 이래. 혹시 돌아올까 봐. 나 절대 이런 애 아닌데 이런 적 없었는데.